อ่าสองหมื่นบาทแล้ว เฮ้ยลงแล้วมาโอ้โอ้โอ้มานะครับผมกำไรประมาณหกหมื่นแล้วนะ
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาทำมาหากินในการเทรด Forex กันอีกแล้วนะครับ ก็จะเทรดเป็นข่าวนะฮะวันนี้เป็นข่าว เอ็น แซด ดี เนาะเก้าโมงตอนนี้แปดโมงห้าสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะทำกำไรกันยังไงบ้างนะ
เทรดข่าวอะไรบอกได้ไหมคะ
ข่าวอะไรก็ไปเรียน เออ ไม่ไม่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวก็หาว่าเนื้อหาที่เรียนเหมือนที่สอนใน YouTube นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ เออ ไม่ได้นะครับ อยากรู้ก็ก็เรียนเนาะในคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สเทรดข่าวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็เห็นว่ามันเทรดยังไง มันง่ายยังไงบ้างนะครับ คือส่วนตัวผมผมก็ไม่ค่อยชอบที่แบบเทรดอะไรที่ต้องมานั่งดูกราฟทั้งวันหรือนั่งหรือจะต้องมาแบบเปิดกราฟเปิดดูจอบ่อยๆ ที่จะต้องมาหาจังหวะเทรดจริงไหม แต่ถ้าเกิดเราเทรดข่าวกันเป็นนะครับ มาดูแค่ตามตารางเวลาว่ามันจะมีตอนไหนกี่โมงนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เล่นไม่เกิน สามสิบ นาที แต่ก็มาดูวันนี้เนาะไม่รู้ว่าจะจบใน สิบห้า นาทีได้เลยไหม หรือว่าถ้าเกิดว่ากราฟไม่ค่อยวิ่ง เราจะรอไป สามสิบ นาทีไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่หน้างานแล้วกันเนาะ วันนี้ก็จะมีนักเรียน private นะครับเขาเข้ามาสังเกตการณ์ด้วยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกให้ใครเทรดนะ ผมแค่ให้เขามาสังเกตการณ์เฉยๆว่าอารมณ์ตอนเทรดหน้างานเป็นยังไงบ้าง ผมกดผมมีจังหวะในการกดยังไงบ้างเนาะคือมันก็ต้องเรียนรู้ประสบการณ์ตรงกันแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วคุณเรียนรู้ไปเนี่ยเรียนรู้วิธีการเทรดข่าวไปเนี่ยคุณจะรู้ทฤษฎีทุกอย่างแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือหน้างาน คุณจะตื่นเต้นไหม จะตกใจไหม จะกล้ากดออเดอร์ไหมตอนที่คุณเห็นกราฟพุ่งไปแล้วเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ และที่สำคัญนะครับ เวลาที่มันถึงตำแหน่งที่ควรจะต้องปิดออก คุณจะตัดสินใจปิดออกยังไง หรือถ้าเกิดผิดทางคุณกล้าที่จะคัดทิ้งไหมเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญในการเทรดข่าวนะครับ มันไม่ใช่แค่รู้อย่างเดียว มันคือประสบการณ์หน้างานด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณลงเรียนออนไลน์ไม่ได้ลงเรียน private ใช่ไหมก็ไม่ได้พาทำอะไรแบบนี้ คุณก็ต้องมานั่งดูกราฟเอง ลองสังเกตดูที่หน้างานยังไม่ต้องรีบร้อนที่จะลงเงินนะครับ จนกว่าคุณจะมั่นใจในจังหวะว่ามันพุ่งไปแบบนี้ จังหวะกดเป็นยังไงก็ค่อยลงเงินจริงเนาะไม่ต้องรีบร้อนนะครับ
โอ้ กราฟพุ่งแล้วโค้ช
เฮ้ยไม่ต้องไม่สนใจจนกว่าจนกว่าเลขจะออก เดี๋ยวเราโดนหลอกนะ อ่าโอเคเก้าโมงนะ เดี๋ยวผมต้อง refresh ตัวเลขก่อน ยังไม่ทำอะไรจนกว่าเลขจะออกนะครับ โอเค ออกมาดำนะครับ ก็ลงเนาะอ่ะผมกดลงตาม อ่าโอเค ผมกดลงไปหมดแล้วเอ่อข้างบนลงมานะครับ น่าจะกำไรพันจุดเนาะ น่าจะถึงข้างล่างอ่ะเดี๋ยวผมดูนี่ ผมว่าประมาณนี้ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราผิดเนี่ยคือถ้ามันทะลุข้างบนเดิมเนี่ยต้องคัดทิ้งนะ โอเค ตอนนี้ราคาลงมาละ
เนาะถ้านับจากแท่งข้างบนนี้เนาะก็พันจุดประมาณตรงไหนนะ เนี่ยลงไปเนี่ย หนึ่งจุดเก้าศูนย์หนึ่ง ข้างล่างนี้ นะผมกำไรไปสี่ร้อยเหรียญนะครับตอนนี้ อ่า สองหมื่น บาทแล้ว เฮ้ยลงแล้วมาโอ้โอ้โอ้มานะครับผมกำไรประมาณ หกหมื่น แล้วนะ ไปแล้วนะ กราบเรียนกราบลานะ <laughs> จบแล้ว ก็ห้ามประมาทสักวันหนึ่งแล้วกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปพลาดเดือนไหนเนาะ มันยังไม่เคยพลาด อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ อ่ะสรุปกำไรนะครับทุกคนวันนี้กำไรไป สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนะครับถ้าจะคิดเป็นเงินอ่ะเรามาคูณเลข หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คูณ สามสิบห้าจุดสาม เนาะเดี๋ยวนี้ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทครับผม อ่าในห้านาทีใช่ป่ะวันนี้เราเล่นห้านาที ใช่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าการเทรดแบบนี้มันมันเหมาะสำหรับคุณนะครับห้านาทีแล้วไปทำอย่างอื่นต่อวันนี้ผมก็ต้องปิดจอแล้วผมไม่ยุ่งกับมันแล้วนะครับดีไหมถ้าเกิดคิดว่าดีคิดว่าเหมาะกับคุณนะครับ ผมก็คิดว่าดีเหมือนกันมันจะเหลือกำไรในรายเดือนอยู่แล้วยังไงยังไงก็เหลือถ้าคุณไม่กดผิดโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะรู้เทคนิคแบบนี้นะครับว่าทำยังไงอยากจะรู้เรื่องของสถิติแบบนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างผมสรุปมาให้ทุกอย่างแล้วนะครับในคอร์สที่ชื่อว่า Forex เทรดข่าวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนนะครับใครสนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะครับใน ไลน์ แอท ชนะกัน inbox เข้ามานะครับเจอกันในคอร์สเรียนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
You know my body never know.